สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน ในที่สุดเรื่องราวก็ดำเนินมาถึงการตรึงพระเยซูที่ไม้กางเขน ในพระกิตติคุณยอห์นบทที่ สิบเก้า ข้อ สิบเจ็ดถึงสามสิบ ซึ่งแสดงให้เห็นการเสียสละอย่างใหญ่หลวงของพระเยซู และมีความหมายอย่างยิ่งต่อมนุษย์ทุกคน ก่อนอื่นขอเชิญพี่น้องอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุด ขอบคุณพระองค์สำหรับชัยชนะเหนือความตายที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับผ่านทางพระราชกิจที่สำเร็จเสร็จสิ้นของพระเยซูบนไม้กางเขน ขอทรงสัมผัสจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระวจนะอันทรงฤทธิ์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะวางใจในความรักอันยิ่งใหญ่ และซาบซึ้งใจในพระคุณอันล้นพ้นของพระเยซู กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คำว่ารักใครก็พูดได้ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือรักที่รักจริงๆจากหัวใจ นั่นคือหนึ่งในคำคมที่ผมชอบครับ เพราะสื่อความหมายได้ลึกซึ้ง กล่าวคือเมื่อเรารักใครสักคนจริงๆ เราจะยินดีทำทุกสิ่งเพื่อเขาจากหัวใจที่บริสุทธิ์ อันเปี่ยมล้นด้วยความรักกับความปรารถนาดี และพร้อมที่จะเสียสละเสมอ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้พบความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นในพระเยซู และไม่มีผู้ใดมีความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกแล้ว พระองค์ทรงสำแดงความรักแก่เหล่าสาวกหลายครั้งผ่านทางถ้อยคำ อีกทั้งยังทรงพิสูจน์ความรักของพระองค์ผ่านทางการกระทำด้วย โดยทรงทนทุกข์ทรมาน และทรงทนอับอาย จนกระทั่งสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ซึ่งไม่ใช่เพียงเพื่อเหล่าสาวกเท่านั้น แต่เพื่อมนุษย์ทุกคน ขอให้เรามารำลึกถึงเหตุการณ์ในเวลานั้น และสัมผัสถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระเยซูด้วยกันในเวลานี้ครับ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน ได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง การสละพระชนชีพของพระเยซู และส่วนที่สอง สิทธิอำนาจของพระเยซู ข้อความสำคัญคือ การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูทำให้แผนการไถ่บาปมนุษย์ของพระเจ้าสำเร็จ ส่วนที่หนึ่ง การสละพระชนชีพของพระเยซู ประเด็นที่หนึ่งคือ การตัดสินให้ตรึงที่ไม้กางเขน พระองค์ทรงแบกกางเขนของพระองค์ไปยังสถานแห่งหัวกะโหลก ซึ่งในภาษาอาราเมกเรียกว่ากลโกธา พวกทหารคุมตัวพระเยซูไปยังกลโกธา ซึ่งเป็นไปตามที่กฎหมายระบุไว้ว่าจะต้องทำการประหารชีวิตนอกเมือง และเป็นการสอดคล้องกับการถวายเครื่องบูชาไถ่บาปของชาวยิว เพราะพวกเขาจะเผาสัตว์ที่เป็นเครื่องบูชานอกค่ายพักแรมหรือนอกเมือง ด้วยเหตุนี้การที่พระเยซูทรงถูกนำตัวออกไปนอกเมือง เพื่อจะทรงแบกรับการลงโทษสำหรับบาปของมวลมนุษยชาตินั้น จึงสำเร็จอย่างครบถ้วนตามระบบการถวายเครื่องบูชาของอิสราเอล พระเยซูทรงเป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบ ผู้ที่ถูกตัดสินให้ถูกตรึงที่ไม้กางเขน มักรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และพวกเขาก็จะถูกต้อนราวกับสัตว์ป่า โดยมักถูกโบยตีด้วย อย่างไรก็ตาม พระเยซูทรงมุ่งหน้าไปยังกลโกธาด้วยความมุ่งมั่น ความกล้าหาญ และความเต็มพระทัย อันเป็นการสำเร็จตามคำพยากรณ์ในพระธรรมอิสยาห์ที่กล่าวว่า เขาถูกกดขี่ข่มเหงและทนทุกข์ทรมาน แต่ก็ไม่เคยปริปากเลย เขาถูกนำตัวไปเหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่า และเหมือนแกะที่เงียบอยู่ต่อหน้าคนตัดขน เขาก็ไม่ได้ปริปากเช่นกัน เหตุการณ์นี้ยังสอดคล้องกับพระดำรัสของพระเยซูที่ได้ตรัสไว้ก่อนหน้านี้ว่า เราพลีชีวิตของเราเพียงเพื่อจะรับชีวิตนั้นคืนมาอีก ไม่มีใครชิงชีวิตไปจากเรา แต่เราพลีชีวิตโดยสมัครใจ ที่นั่นเขาตรึงพระองค์บนไม้กางเขนกับอีกสองคนขนาบข้าง และพระเยซูทรงอยู่ตรงกลาง อัครทูตยอห์นไม่ได้ให้รายละเอียดมากนักเกี่ยวกับขั้นตอนการตรึงที่ไม้กางเขน เพราะผู้อ่านคงคุ้นเคยกับเรื่องนี้เป็นอย่างดี และประเด็นสำคัญที่อัครทูตยอห์นต้องการเน้นย้ำไม่ใช่ความทุกข์ทรมานทางร่างกาย แต่เป็นความทุกข์ทรมานทางจิตวิญญาณอันเนื่องมาจากพระพิโรธของพระเจ้า ข้อกล่าวหาของพวกยิวสำหรับพระเยซูก็คือ การหมิ่นประมาทพระเจ้า ซึ่งโดยปกติแล้ว โทษของข้อกล่าวหาทางศาสนานี้ก็คือ การขว้างหินใส่นักโทษจนตาย แต่พวกเขาต้องการประหารชีวิตพระองค์ด้วยการตรึงที่ไม้กางเขน เพราะผู้ถูกประหารจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความอับอายอย่างร้ายแรงที่สุด ดังนั้นพวกเขาจึงนำพระองค์มาให้ปีลาตเป็นผู้ตัดสินลงโทษ เมื่อมองเพียงผิวเผินอาจดูเหมือนว่าทุกอย่างจะดำเนินไปตามแผนการของพวกยิว แต่ในความเป็นจริงแล้วทุกอย่างอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้า เพราะถ้าพวกเขาเอาหินขว้างพระเยซู พระองค์ก็จะทรงล้มลงและสิ้นพระชนม์ แต่ถ้าพระองค์ทรงถูกตรึงที่ไม้กางเขน พระองค์ก็จะทรงได้รับการยกขึ้น ซึ่งสำเร็จเป็นจริงตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ก่อนหน้านี้ว่า เมื่อท่านยกบุตรมนุษย์ขึ้นตรึงบนไม้กางเขนแล้ว แล้วท่านจะรู้ว่าเราเป็นผู้ที่เราอ้างว่าเราเป็น และเมื่อเราถูกยกขึ้นจากแผ่นดินตรึงบนไม้กางเขน แล้วเราจะชักนำคนทั้งปวงมาหาเรา นอกจากนี้การที่พระองค์ทรงถูกตรึงด้วยกันกับโจรอีกสองคนนั้น ก็สำเร็จตามคำพยากรณ์ที่ว่า เขายอมพลีชีวิตและถูกนับเป็นพวกเดียวกับคนที่ล่วงละเมิด เพราะเขาแบกรับบาปของคนเป็นอันมาก และทูลวิงวอนเพื่อคนที่ล่วงละเมิด ปีลาตให้เขียนป้ายติดไว้บนกางเขนว่า เยซูชาวนาซาเรต กษัตริย์ของชาวยิว ตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้ว นักโทษจะมีป้ายที่ระบุความผิดที่ส่งผลให้เขาถูกประหารชีวิต อย่างไรก็ตาม ปีลาตได้ประกาศครั้งแล้วครั้งเล่าว่า พระเยซูไม่ทรงมีความผิด แต่เขาตัดสินให้ตรึงพระเยซูที่ไม้กางเขน เพราะถูกพวกยิวข่มขู่ ดังนั้นการเขียนป้ายเช่นนี้จึงอาจเป็นการประชดประชันพวกยิว พวกยิวหลายคนได้อ่านป้ายนี้ เพราะที่ซึ่งพระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนนั้นอยู่ใกล้กรุง และป้ายนั้นเขียนไว้เป็นภาษาอาราเมก ละติน และกรีก ถึงแม้ปีลาตอาจเขียนป้ายเพื่อประชดประชันพวกยิว แต่สิ่งที่เขาทำกลับเป็นการทำตามแผนการของพระเจ้าในการประกาศแก่คนมากมายว่า พระเยซูทรงเป็นกษัตริย์ โดยที่ปีลาตเองไม่ได้ตั้งใจ การเขียนด้วยหลายภาษาอาจไม่ใช่สิ่งที่ทำกันเป็นปกติ แต่ทำให้ทุกคนที่เดินผ่านที่นั่นในเวลานั้นสามารถเข้าใจได้ว่าพระเยซูทรงเป็นกษัตริย์ ซึ่งไม่ใช่กษัตริย์ของพวกยิวเท่านั้น แต่ของทุกคนทั่วโลก พวกหัวหน้าปุโรหิตของชาวยิวจึงคัดค้านปีลาตว่า อย่าเขียนว่ากษัตริย์ของชาวยิว แต่เขียนว่าชายคนนี้อ้างตัวเป็นกษัตริย์ของชาวยิว ปีลาตตอบว่าสิ่งที่เราได้เขียนแล้วก็ให้เป็นไปตามนั้น ปีลาตเคยแสดงความโลเลและความไม่หนักแน่นในขณะไต่สวนพระเยซู แต่ตอนนี้เขายืนยันอย่างหนักแน่นว่าจะไม่เปลี่ยนข้อกล่าวหาของพระเยซู ข้อกล่าวหาสองข้อที่พวกผู้นำชาวยิวกล่าวหาพระเยซู คือ การหมิ่นประมาทพระเจ้าโดยกล่าวอ้างว่าตนเองเป็นพระบุตรของพระเจ้า และการกบฏต่อซีซ่าโดยกล่าวอ้างว่าตนเองเป็นกษัตริย์ ซึ่งข้อกล่าวหาทั้งสองข้อนี้แท้จริงแล้วเป็นความผิดของอาดัมและเอวาที่นำไปสู่การล้มลงในบาปของมนุษย์ กล่าวคือพวกเขาต้องการเป็นพระเจ้าและกบฏต่อพระเจ้า ถึงแม้พระเยซูไม่ทรงมีความผิดใดๆตามข้อกล่าวหาข้างต้น เพราะพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของโลก แต่พระองค์ก็ทรงแบกรับข้อกล่าวหาเหล่านั้นซึ่งเป็นความผิดของเรา เพื่อจะทรงเป็นตัวแทนของเราในการรับโทษบาปที่ไม้กางเขน พระองค์ทรงเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบ เพราะพระองค์ทรงบริสุทธิ์ ทรงปราศจากตำหนิ ทรงชอบธรรม และทรงดีพร้อมตามพระบัญญัติของพระเจ้า ผลของการสละพระชนชีพของพระเยซูก็คือ พระเจ้าทรงนับว่าทุกคนที่เชื่อวางใจในพระราชกิจแห่งการช่วยให้รอดบนไม้กางเขนของพระเยซูนั้นเป็นผู้ชอบธรรม โดยบาปของเราถูกโอนย้ายไปยังพระเยซูบนไม้กางเขน และความชอบธรรมที่สมบูรณ์แบบของพระเยซูก็ถูกโอนย้ายมายังเรา ซึ่งการโอนย้ายดังกล่าวไม่ได้เป็นเหมือนการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร แต่เป็นภาพของการเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์ที่ทำให้เราได้รับการชำระให้ชอบธรรม เพราะการได้รับความรอดไม่ใช่การได้รับแต้มของความดีงามหรือความชอบธรรม หากแต่เป็นการได้รับพระเยซูคริสต์พระองค์เอง ประเด็นที่สองคือความอับอายแห่งไม้กางเขน เมื่อพวกทหารตรึงพระเยซูที่ไม้กางเขนแล้ว ก็นำฉลองพระองค์มาแบ่งเป็นสี่ส่วน ได้ไปคนละส่วน เหลือไว้แต่ฉลองพระองค์ชั้นใน ซึ่งไม่มีตะเข็บ ทอเป็นผืนเดียวตั้งแต่บนจรดล่าง พระเยซูทรงเผชิญกับความอับอาย เพราะการเปลือยพระกายบนไม้กางเขน ซึ่งเป็นภาพของการเปลือยกายและความอับอายของอาดัมและเอวาหลังจากที่พวกเขากบฏต่อพระเจ้า พระเยซูทรงแบกรับความอับอายของมนุษย์ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับการประทานเสื้อผ้าแห่งความชอบธรรมแก่เรา ซึ่งทำให้เราสามารถเป็นผู้ชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ผ่านทางความเชื่อในพระราชกิจที่พระเยซูทรงกระทำเพื่อเรา เขาพูดกันว่า อย่าฉีกแบ่งเลย ให้เราจับฉลากกันว่าใครจะได้เสื้อตัวนี้ ทั้งนี้เพื่อจะเป็นจริงตามพระคัมภีร์ที่ว่า เขาทั้งหลายเอาเครื่องนุ่งห่มของข้าพระองค์มาแบ่งกัน และเอาเสื้อผ้าของข้าพระองค์มาจับฉลาก พวกทหารทำเช่นนี้แหละ พวกทหารที่ไม่มีความรู้เรื่องพระคัมภีร์ได้ทำให้คำพยากรณ์ในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบแปด สำเร็จเป็นจริงโดยไม่รู้ตัว หลักการที่หนึ่ง การสละพระชนชีพของพระเยซูได้ชำระโทษบาปให้กับผู้เชื่อ บาปทั้งหมดของผู้เชื่อได้รับการอภัยโดยการไถ่ที่ไม้กางเขนของพระเยซู ปัญหาใหญ่ที่มนุษย์ไม่สามารถหาทางแก้เองได้ก็คือบาป และโทษของบาปก็คือความตายรวมทั้งการแยกจากพระเจ้าชั่วนิรันดร์ อย่างไรก็ตาม เพราะความรักยิ่งใหญ่ พระเจ้าจึงได้ทรงส่งพระเยซูมาเพื่อทรงช่วยแก้ปัญหานี้ โดยสละพระชนชีพบนไม้กางเขนเป็นค่าไถ่ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อเจ็ดว่า ในพระเยซูเราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปตามพระคุณอันอุดมของพระเจ้า พระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อมวลมนุษยชาติ พระองค์ทรงยื่นเสนอความรอดให้กับทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์โดยไม่คิดมูลค่า แล้วคุณจะเข้ามารับความรอดจากพระองค์ไหมครับ ผมขอหนุนใจว่าการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูได้ชำระโทษบาปของเราอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นขอให้เราหยุดพึ่งพากำลังของตนเอง พร้อมกับกำจัดความรู้สึกผิดและความรู้สึกอับอายออกไปจากจิตใจ แล้วสวมเสื้อผ้าแห่งความรอด และสวมเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรมของพระคริสต์ด้วยความซาบซึ้งใจในพระคุณของพระองค์ ส่วนที่สอง สิทธิอำนาจของพระเยซู ประเด็นที่หนึ่งคือการแนะนำสาวก ผู้ที่ยืนอยู่ข้างไม้กางเขนของพระเยซูได้แก่ มารดาของพระองค์ น้าสาวของพระองค์ มารีภรรยาของโคลปัส และมารีชาวมักดาลา อัครทูตยอห์นได้บันทึกถึงบุคคลที่อยู่กับพระเยซูข้างไม้กางเขน พวกเขาสำแดงความกล้าหาญและความรักในการอยู่ที่นั่น เพื่อจะระบุตัวตนว่า พวกเขาเกี่ยวข้องกับอาชญากรผู้นั้นที่ถูกตรึงที่ไม้กางเขน เมื่อพระเยซูทรงเห็นมารดาของพระองค์และสาวกที่ทรงรักยืนอยู่ใกล้ๆ พระองค์จึงตรัสกับมารดาของพระองค์ว่า หญิงที่รักเอ๋ย นี่คือบุตรชายของท่าน และตรัสกับสาวกคนนั้นว่า นี่คือมารดาของท่าน ตั้งแต่นั้นมาสาวกคนนี้ก็รับมารดาของพระองค์มาอยู่ที่บ้านของตน ณ เวลานั้น มารีมารดาของพระเยซูน่าจะเป็นหญิงม่ายที่กำลังจะสูญเสียบุตรหัวปีไป อีกทั้งบุตรคนอื่นๆของนางก็ยังไม่เชื่อวางใจในพระเยซู นางจึงต้องการคนดูแลหลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ พระเยซูจึงทรงฝากให้อัครทูตยอห์นเป็นผู้ดูแลนาง ในช่วงเวลาที่พระเยซูทรงทุกข์ทรมานแสนสาหัส ทั้งทางร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณนี้เอง พระองค์ทรงสำแดงความรักและความเมตตาสงสารแก่มารดาของพระองค์ อันเป็นการทำหน้าที่ของมนุษย์บนโลกนี้จนครบถ้วนสมบูรณ์ และเป็นการแสดงภาพให้เราเห็นว่าคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์นั้นควรรักและห่วงใยกันมากเพียงไร พระเยซูยังทรงมีสติครบถ้วน พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจที่สมบูรณ์แม้ในขณะที่พระองค์กำลังจะสิ้นพระชนม์ ประเด็นที่สองคือการพิชิตความตาย หลังจากนั้นเมื่อพระองค์ทรงทราบว่าทุกสิ่งสำเร็จครบถ้วนแล้ว และเพื่อจะเป็นจริงตามพระคัมภีร์ พระเยซูจึงตรัสว่าเรากระหายน้ำ พระเยซูผู้ทรงเป็นแหล่งของน้ำซึ่งให้ชีวิตเผชิญกับการกระหายน้ำ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทางกายภาพสำหรับผู้ที่ถูกตรึงที่ไม้กางเขน และเป็นการสำเร็จตามคำพยากรณ์ที่ว่า กำลังของข้าพระองค์แห้งผากไปดั่งดินเผา ลิ้นของข้าพระองค์เกาะติดเพดานปาก นอกจากนี้นี่ยังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทางจิตวิญญาณด้วยเช่นกัน เพราะพระองค์ทรงดื่มถ้วยแห่งพระพิโรธของพระเจ้า และทรงเผชิญกับการกระหายน้ำทางจิตวิญญาณ เพื่อผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์จะได้รับน้ำซึ่งให้ชีวิตจากพระองค์ และไม่ต้องกระหายอีกเลย ที่นั่นมีภาชนะใส่น้ำองุ่นเปรี้ยวตั้งอยู่ พวกเขาจึงเอาฟองน้ำชุบน้ำองุ่นเปรี้ยว เสียบปลายไม้หุสบ ชูขึ้นถึงพระโอษฐ์ของพระเยซู เหตุการณ์นี้สำเร็จตามคำพยากรณ์ที่ว่า พวกเขาให้น้ำส้มสายชูเมื่อข้าพระองค์กระหาย โดยไม้หุสบได้ทำให้เราคิดถึงเรื่องราวในพระธรรมอพยพบทที่ สิบสอง เมื่อคนอิสราเอลเอากิ่งหุสบจุ่มลงในเลือดลูกแกะปัสกา แล้วทาที่ด้านข้างและด้านบนของวงกบประตูบ้าน เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงผ่านบ้านของอิสราเอลไปในคืนที่ทรงประหารลูกหัวปีทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์ ซึ่งแกะปัสกาก็คือภาพของพระเยซูผู้ทรงเป็นแกะปัสกาที่แท้จริง เรารอดพ้นจากพระพิโรธของพระเจ้าเมื่อพระโลหิตของพระเยซูปกคลุมเราไว้ เมื่อทรงรับน้ำนั้นแล้ว พระเยซูก็ตรัสว่าสำเร็จแล้ว คำตรัสที่ว่าสำเร็จแล้วไม่ใช่ถ้อยคำแห่งการยอมแพ้ แต่เป็นถ้อยคำแห่งชัยชนะ โดยสื่อความหมายถึงการจบงาน การทำให้สมบูรณ์ และการทำให้สำเร็จ ซึ่งรูปประโยคได้แสดงให้เห็นว่าสำเร็จแล้วในเวลาที่จำเพาะเจาะจง พร้อมทั้งจะสำเร็จแล้วต่อไป และจะสำเร็จแล้วเสมอ คำกล่าวที่ว่าสำเร็จแล้วในเวลาที่จำเพาะเจาะจง หมายถึง พระเยซูทรงทำพระราชกิจที่ทรงได้รับมอบหมายจากพระบิดาจนสำเร็จ พระเยซูทรงทำสิ่งที่พระบัญญัติเรียกร้องจนสำเร็จ พระเยซูทรงทำให้คำพยากรณ์ต่างๆในพันธสัญญาเดิมสำเร็จ พระเยซูสละพระชนชีพเพื่อเป็นเครื่องบูชาและชำระโทษบาปให้กับเราจนสำเร็จ และพระเยซูทรงพิชิตซาตานพร้อมกับความตายจนสำเร็จ ส่วนคำกล่าวที่ว่าจะสำเร็จแล้วต่อไปและจะสำเร็จแล้วเสมอ หมายถึงทุกสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำจนสำเร็จนั้น ไม่สามารถยกเลิกหรือพลิกกลับได้ แต่จะมีผลกระทบต่อไปหลังจากนั้น ด้วยเหตุนี้ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซู ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต จึงได้รับผลแห่งความรอดโดยพระโลหิตของพระเยซู จากนั้นพระองค์ก้มพระเศียรลงและสิ้นพระชนม์ พระเยซูทรงมีสิทธิอำนาจที่สมบูรณ์ในการสละพระชนชีพ ไม่มีผู้ใดชิงพระชนชีพไปจากพระองค์ได้ หลักการที่สอง การสละพระชนชีพของพระเยซูสำแดงความรักแก่ผู้เชื่อ ผู้เชื่อสัมผัสได้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ ผ่านการไถ่ที่ไม้กางเขนของพระเยซู เป้าหมายสูงสุดแห่งพันธสัญญาทั้งหมด แผนการไถ่ทั้งหมด และการสำแดงทั้งหมดก็คือ การสิ้นพระชนม์เป็นเครื่องบูชาของพระเยซู เพราะการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ได้แก้ปัญหาเรื่องบาปอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ และจะมีผลตลอดไป อันเนื่องมาจากความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อแปดว่า พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์เองแก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา แล้วคุณสัมผัสได้ถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไหมครับ ผมขอหนุนใจว่า พระเยซูได้ทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่คนบาป โดยสละพระชนชีพเพื่อเรา ดังนั้นขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อมั่น ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า ว่า ไม่ว่าความตายหรือชีวิต ไม่ว่าทูตสวรรค์หรือวิญญาณชั่ว ไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคต หรือฤทธิ์อำนาจใดๆ ไม่ว่าเบื้องสูงหรือเบื้องลึก หรือสิ่งอื่นใดในสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ล้วนไม่สามารถพรากเราไปจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ พระเยซูทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนที่กลโกธา ทรงห่วงใยมารดาและสิ้นพระชนม์อย่างมีชัย ข้อความสำคัญคือ การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูทำให้แผนการไถ่บาปมนุษย์ของพระเจ้าสำเร็จ ขอเชิญสงบใจและอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรัก ขอบคุณพระองค์ที่ได้ทรงสำแดงความรักแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายผ่านทางการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซู ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายดำรงอยู่ในความรักของพระเยซูเสมอ พร้อมทั้งสำแดงความรักนั้นแก่คนอื่นๆ เพื่อคนทั้งหลายจะได้มาถึงความรักและความรอดในพระเยซู กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ